นี่ครับเบิ้งถ่าย
ถ่ายนี่ต้องห่วง
เบิ้งไข่
ไข่ดีไข่ดี
โอ้ยนี่ครับมันสอดแห้ง ไข่งาม นี่ครับเบิ้งเนื้อหนัง สมบูรณ์ดี55เกือบ160กับแม่นี่ท้อง8 เดือน ที่ดีแล้ว โอ้ยกินมาหมาคักแห้ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ครับ แบ่งปันกันไปเลี้ยงอีหลีครับอีหลีอีหล้อเลย เปิดแบ่งราคาย่อมเย่านะผมสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคลิปนี้เปิดแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงของแท้ของจริงครับ
ของแท้ราคาย่อมเยา
โอ้ยนี่ครับ เอาพิกัด
บ้านนากระแซงหมู่13ตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดม
ครับผม จังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับ เอาเปิดหัวเลยพี่น้องโตแรกแหกหมานเป็นโคมแม่ลูก สูง140
6ครับ
46
สูง146
แม่ก็ผสมมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อันนี้แม่ครับเบิง
การลำเลียงนิดหน่อย
ขาดตำแหน่งนิดหน่อยแบ่งกันไปเลี้ยง
เสียแก่ครับนี่
146ครับผม
เสียแก่
แม่ลูกลูกตัวเมียห่วยลูกย่างไปคนแล้ว <laughs> นี่ครับ อ้าวโคมนี่เปิดราคาไว้
49,500 บาท
ฟังบ่ผิดครับสูง145บวกถึง146นี่ละ
ครับผม
49,500นะครับแม่ลูกด้วยครับอันนี้แม่คนก่อน เดี๋ยวนี่ครับเบิ้งแม่คนก่อน นี่ เป็นลูกตัวแรกพร้อม
ลูกแรกครับ
นี่ครับแม่ลูกลูกตัวแรก อันนี้เบิ้งแม่คนก่อนเด้อพี่น้องนั่นเข้ากล้องแล้ว
ครับ
ปวดขี่รถ
แม่บักเข่าไง
<laughs> นี่ครับเบิ้งหน้าตา
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำแข้งขาเกือบเล็บดี นี่ครับลูกตัวแม่จ้างดี
ตัวเมครับ
นี่ครับแม่เพิ่น พวงหางเป็นพัวนี่ครับ
เป็นขัวครับ
มันมีตำหนิหยัง
บ่มีตำหนิครับ
อ้าวโคมนี่ซื้อ2ได้3เลย
แม่กระทับเรียบร้อยได้เดือนกว่า
แม่กระทับเรียบร้อยนะครับลูกสาวเพิ่นบาดนี้
ลูกสาวเบิ้มจูเนียร์
เบิ้มจูเนียร์โอ้ อ้วนดีสมบูรณ์ดี
ครับ
นี่ครับถ่ายลูกสาวแบบงาม แข้งขาใหญ่ใหญ่ซ้ำแม่นี่ครับถ่าย
ครับแข้งขาใหญ่กระดูกเดียวดีครับ
49,500ฟังบ่ผิดครับ ต่อรองได้อีก
จวดจาดเลยต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ราคาจวดจาดเลยครับสูง
ราคาจวดจาดทุกคนแต่ก่อนนะโลก
145 โอ้
เปิดขายโดยเฉพาะเปิดแบงพี่น้องเลยละ
แบ่งกันไปเลี้ยงเลยโอ้นี่ครับเบิ้งถ่ายลูกสาว มุ่นดี
อ้อนดี
ถ่ายมุ่นนี่ครับแข้งขาดี โอ้นี่ครับโคมที่หนึ่งเปิดมาที่เด็ดเลย
ยางลูกยางส้ม
นี่ครับยางโชว์บ้างนี่ละนี่ครับ
ยางส้ม
ลูกแหลกขอบนี่ครับ นี่แม่ลูก ผลลูกสาวตาแต้มแก้มจำดี
เตรียมจำ
สมบูรณ์ดี
แข้งขาใหญ่ท้าย
ถ่ายง่ายถ่ายมุ่นดี
ครับ
เอานี่ครับที่เด็ดครับโคมที่หนึ่งเลยเปิดหัวมาเอาใครสนใจโทรมาด่วนๆครับผม นี่โคมที่หนึ่งครับ โคมที่สองครับ แม่ลูกลูกตัวเมียลูกสาวเพชรลำโขง แม่กระท้องแล้ว
แม่ท้องเลย2 เดือนแหละ
นี่ครับลูกสาวเพชรลำโขงป้าดออกมาจากคอกเลยคือคักคือแน่แต่บาดนี่ นี่ครับออกมาจากคอกแล้ว นี่ครับเบิ้งลูกสาว ถือว่าเป็นแม่ทรงลูกดีอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับนี่
ครับ สูงล่ำดี
แม่สูงกับประมาณ135บ่พ่อ
135 บวก
นี่ครับ135บวกแต่ว่าลูกสาวโพดแห้ง
ลูกตัวแรก
นี่ครับลูกสาวป้าดนี่ครับ
ลูกสาวเลยประสบหายห่วง
นี่หน้าตาแม่ ลูกสาวเพชรลำโขง เบิ้งถ่ายลูกสาวถ่ายเบิ้งถ่ายเบิ้งดาบ ยังเหลืองๆอุ้ยๆอยู่ครับแม่ลูกแล้วก็ในทองอีก โคมนี่เปิดราคาไว้จักบาทพอ
39,500 บาท
39,500นะครับนี่ลูกตัวแรกพร้อม
ลูกแรกครับลูกแรก
ตัวสองในทองนะผม นี่หน้าตาแม่ หน้าตา แข้งขาเกือบเรียบดี ก้อนซ่อนแต่ลูกครับโคมนี่
ลูกนี่ครับ
โอ้ยส่งลูกมาแน่นอนแห้ง
ได้ลูกเลยก็จะ20,000 กว่าแหละครับ
ครับผมสามารถซื้อลูกแถมแม่โคมนี่
คือลูกแถมแม่ด้วยครับผมนี่
เดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อนครับนี่ครับนี่
พิเศษเลย
โดยรวม โคมนี่ครับสามารถซื้อลูกแถมแม่ลูกสาวเพชรลำโขง
สุดยอดครับ
นี่ครับ
อนาคต140 กว่าจีดอก
โอ้ยนี่ครับนี่หน้าตา
โอ้สูงกว่าแม่เลย
ที่สูงซ้ำแม่แล้วใกล้แล้ว
เดือน 8 เดือน
นี่ครับแต่ว่าย่างดี ช่วงนี้กำลังออกกำลังกายใหม่ นี่ <laughs> ครับหน้าตาลูกสาว ดีตัวนี้
ยาวเลิกแขนขา
ยาวดี ดากมุ่นดีขนาดเลย นี่ครับ นี่ เดินหนาวมาหน่อยอีกจังไหนเลยพอ โอ้โอ้นี่ครับ นี่อันนี้แม่ เพิ่นครับพ่วงหางช่วงท้ายดี
แม่ลูกแรกครับ ลำเลียงนิดหน่อย
39,500ซื้อสองได้สาม
คือ2ได้3ครับ
นี่ครับลูกสาวเพชรลำโขงยืนอยู่นี่ครับ ทรงลูกดีครับแม่นี่
ลูกบ่ทันพอปีสิสูงกว่าแม่หรอ
ครับนี่ลูกสาว นี่ครับโดยรวม แม่ลูก นี่ครับลูกโอ้เข่าทาแห้ง ยืนดีๆละเบื้องดากให้นี่ครับเบื้องถ่ายเบื้องดากให้ ถ่ายลูกถ่ายแม่นี่ อ้าวนี่ละครับราคาถือว่าน่าเลี้ยงครับช่วงนี้แม่ลูก
ยังพี่น้องเบิ่ง
39,500นี่ โอ้ย คักแห้ง ไปดมก้นงัวแล้วบ้านี้ ไปย่างอีกละย่างโชว์เลย
โจ
คุณครับเบื้องเนื้อหนังเต้นซ่อนลูกสาว
ย่นเป็นย่น
นี่ครับลูกคนเต็มดี
ลูกแถมแม่เลยครับ
ซื้อลูกแถมแม่ไปเลย <laughs> นี่ครับ เอาเบิ้งคักพี่น้อง คุณเอาอยากลงน้ำแต่แดดแห้งบ้านี้เอา เอาตัวที่สามครับไผกำลังตามหาอนาคตพ่อพันธุ์
แท้ครับของแท้
ของแท้เป็นลูกไส้ของ
เพชรอีสานครับ
เพชรอีสานครับผมตัวนี้
ใบหลอดครบ
เอกสารครบนะครับผม
จากวิไลฟาร์ม
ยังฟันน้ำนมอยู่นะครับผมตัวนี้
ฟันน้ำนมครับ
นี่ครับส่วนสูงกับประมาณ140ป่ะพ่อ
ครับบืน140ละ
ประมาณ140นะครับผมฟันน้ำนม ยังได้น้อยอยู่ครับอายุนี่ครับเอาไปเพี้ยนเอา นี่ครับไผกำลังตามหา
ใบหลอดครบ
นี่ครับรูปล่อหน่อย
รูปรอครับ
โอ้ยนี่ครับ
ลูกไส้เพชรอีสานหนาปึก
ลูกไส้เพชรอีสาน แข้งขาใหญ่พร้อมนี่ครับเบื้องขา
ไงครับหนาปึก
ขาใหญ่แห้งนี่ครับเบื้องขา สังเกตขาด้วยครับพี่น้อง ลำโตดี ราคาครับย่อมเย่าแบ่งกันไปเลี้ยงอีก
ครับ
นี่ครับตัวนี้ที่เด็ดอีกตัวหนึ่ง
ไข่บึกบึกไข่
เบิ้งไข่ เบิ้งถ่ายครับโอ้ตัวนี้เป็นแต่สมเก่งนี่ครับเบิ้งไข่ไข่งามถ่ายมุ่นดี
ไข่บึกเลย
นี่ครับโครงสร้างโดยรวม เปิดราคาไว้บาทพ่อ
เปิดไว้36,000ครับ
ฟังบ่ผิดครับ36 คะแนน
36,000
แต่ว่าถ่ายครับถ่ายมุ่นดี มุ่นแห้งแล้วก็ไข่งามพร้อม
ไข่งาม
มือลึงไข่งาม ล่ำโตยาวนะครับผมตัวนี้โอ้ยอันซ่อนได้ถ่ายครับตัวนี้ ถ่ายมุ่นดีแห้ง ล่ำโตยาวพร้อม
ดูหน้าตา
ไผสีท่านก่อนกันนะครับรุ่นนี้
ครับ
ต้องโทษอย่างเดียว
โอ้สายด่วนเลย
สายด่วนครับตาแต้มแก้มจ้ำนี่ครับ ฟันน้ำนมครับที่สำคัญ
ฟันน้ำนม
เอาไปเพี้ยนไว้นะผมไปเลาะผสมก็ได้เป็นพอพันธุ์คุ้มฝูง พอพันธุ์รับจ้างก็ได้ครับตัวนี้เหมาะครับตัวนี้ราคาก็ย่อมเย่า 36,500แถมให้อีก <laughs> ครับตัวนี้
ต่อรองได้
เบิ่งเอาครับควายงาม นาเลี้ยง ดากมุ่นดีคักๆตัวนี้ นี่ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่ครับเบิ่งคักๆนำกัน
มันก็คักโหลด
เบิ่งดากเบิ่งไข่
เอกสารครบตัวนี้
เอกสารครบ นี่ครับ ล้างเปเด็ดเปียดเลย
หลังว่ามันแผ่นแปด
นี่ครับหลังมันแผ่นแป้น เอาไผกำลังตามหา งัว
แปดใส่ยัก
ใส่ยักษ์ขับโค้งสร้างสูงใหญ่ประกันท้อง8 เดือนนี่ครับที่เด็ดครับตัวนี้ ยักษ์แข่งครับพร้อมกินน้องเลย ตัวนี้ท้องพ่อได้ไหมครับ
ต้องพร้อมด้วยครับ
เจ้ามารวยนะครับผมตัวนี้ที่เด็ดครับส่วนสูง 155 บวกนี่ครับเพิ่งดากใกล้เสียได้กินน้องแล้วนี่ตัวนี้ที่เด็ดอีกตัวหนึ่งครับ
55 บวก
เปิดราคาไว้
39,500
39,500ครับใส่ยักษ์ตีราคาเนื้อเลยนี่โอ้ยนี่ครับ
ว่าเป็นราคาเหนือโหลด ท้อง8 เดือนครับ
ท้อง8 เดือน ใส่ยากครับจะได้กินน้องไว้ไว้นี่ครับเบื้องหน้าตาก่อนหน้าตา เนื้อหนังสีสันนะครับผมตัวนี้ เป็นหัวท้องใหญ่ใส่ยากพร้อมประกันท้องให้พร้อม
ท้องเลย
นี่ครับราคาก็ต่อรองได้อีกโอ้นุ่มกำลังไข่ตัวนี้
น้องไข่เหรอครับน้องไข่
ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่ครับเริ่มแล้ว โอ้ยเลยสงกรานต์ไปก่อน
น้อยต้องการ
<laughs> เลยสงกรานต์ไปยังหน่อยได้กินน้องแน่นอน
เดือนกลัว
นี่ครับกันท้องเลยพี่น้องใส่ยากครับถ้าสูงที่บวก เบิ้งโครงสร้างโดยรวมเลย ใส่ยักษ์ใส่ยักษ์เอาหางใหญ่ฮะ ส่วนนุ่ม เอายืนดีๆละเนี่ยเบิ่งโครงสร้างหนาเลิก เตรียมจอจูรูเฮือน ใหญ่ครับใหญ่แห้ง เอา39,500ใส่ยากครับ ท้องเจ้ามาบ่อย นาย คักๆตัวนี้ อันนี้ไปหางอเบี่ยงได้พี่น้องรุ่นใส่ยาก ครับเบิ่งหนังเบิ่งหนัง
ขายในราคานะ
ขายราคาเนื้อเลย มาไปออกลูกนี่ กินน่องด่วนๆเลย นะครับได้ลูกอีก
ฝึกลูกตัวกอดงามคัก
ครับผม
ตัวผู้ตัวเมียตัวเมีย
ประกาศตัวแม่ให้พร้อม
ตัวเมีย
โอ้นี่ครับ นี่ อ้าวเบิ้งกันครับนี่หาแห้งอ่างนี่เบิ้งหนอกเบิ้งเพิ่นโดยรวมตัวนี้นะครับผมแต่เลี้ยงอีกตัวหนึ่งครับ ราคายังย่อมเยาอยู่ผมสมัยมันก็เซ็นแล้ว <laughs> แต่เปิ้นตอนนี้แบ่งกันไปเลี้ยงครับเอาไปกินน่องเด้อไผมากนะผมรุ่นนี้ครับหน้าตาเนื้อหนังนิ่งดีพร้อมโอ้นี่ครับ เอ้าไผสนใจโทรมาด่วนๆครับไงใส่ยากปากกาทอง นี่ครับมีรถรับส่งเด้อพี่น้องไผสนใจก็โทรสอบถามต่อรองได้โดยตรงรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาด่วนๆครับ ที่เด็ดครับโอเคครับ